ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่าง ให้หัวข้อธรรมะมา ในเรื่อง การหลง นั้นทำให้ต้องเสียอะไรบ้าง พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมะมาดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในเวลานี้ ลูก กำลังลุ่มหลงอยู่ กับอะไรบ้างหรือเปล่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูก กำลัง ทำให้ลูกนั้น สูญเสียประโยชน์ สูญเสีย สิ่งที่ควรจะได้ จะมี จะเป็น ไป เพราะความลุ่มหลงของลูก นั้นหรือเปล่า ลูกๆทั้งหลาย ในวันนี้ ให้ลูกทุกคน ลองตรวจ พิจารณา ดูตนเองนั้นให้ดีว่า บัดนี้ เวลานี้ เรา หลงอยู่กับอะไรบ้าง ตัวของตนเองนั้น กำลัง ติดในเรื่องใด หลง อยู่ใน ลาภยศสรรเสริญอยู่หรือเปล่า เวลามีใครชื่นชมอะไร ยังดีใจอยู่หรือเปล่า เวลา มีใคร ว่าอะไร ยังเสียใจอยู่หรือเปล่า ความดีใจและเสียใจนั้น มากน้อยขนาดไหน ยังมีอยู่มาก หรือ เหลือแค่เล็กน้อยแล้ว การที่ได้อะไรมา สักสิ่งสักอย่างในสิ่งของเข้าของนั้น ยังดีใจกับมันอยู่หรือเปล่า การที่ได้ สูญเสีย สิ่งของเข้าของที่มีอยู่นั้น ไป สักสิ่งสักอย่าง ยัง เสียใจอยู่หรือเปล่า ความดีใจและความเสียใจนั้น มาก หรือว่าน้อย ขนาดไหน การที่เรานั้น ต้องประสบพบเจอ กับคนที่ เคยมีภพมีชาติมากับเราก็ดี หรือคนที่เขานั้นเข้ามาในชีวิตของเรา และ เข้ามา ใกล้ชิดสนิทผูกพันกับเรา ไม่ว่าจะมาในฐานะ เพื่อนพี่น้องหรือคนรักก็ดี มาในรูปแบบต่างๆเรา ยังเป็นสุขเป็นทุกข์ ยังดีใจ อยู่กับ ในสิ่งที่เขานั้นเข้ามาหรือเปล่า หรือหากว่าเราต้องสูญเสีย บุคคลที่รักที่พอใจทั้งหลายนั้นไป เรา ยังเสียใจ อยู่หรือเปล่า และความดีใจเสียใจของเรานั้น มันมากขนาดไหน หรือมันเหลือเพียงแค่ น้อยนิดแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงพิจารณาดูตนเอง อย่างนี้เช่นนี้เถิด พิจารณาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆดูว่าเรายังเหลือข้อใด เหลือจุดตรงไหน เหลือมากหรือเหลือน้อย จงดูตนเองเถิด แล้วทีนี้มาดูอีกว่า เรานั้น ลุ่มหลง หลงอยู่กับสิ่งที่เรานั้น กำลังรู้อยู่เป็นอยู่ มีอยู่หรือเปล่า หลงจนเหล่านั้น ปิดกั้นตนเอง โดยการไม่ยอมรับฟัง ไม่ยอมเชื่อ ไม่ยอมพิจารณา สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราใหม่ๆเช่น ไปยึดติด กับความรู้ที่เรารู้ ในระดับหนึ่ง ยึดติดอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมเปิดจิตเปิดใจ พิจารณา ความรู้ที่เข้ามาใหม่นั้นหรือเปล่า ยึดติด กับคำสอน ของครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง จนมากเกินไป แล้วทำให้เรานั้น หยุดอยู่แค่นั้นหรือเปล่า ยึดติด หรือว่าหลงไหล อยู่ในฌานสมาธิ อยู่ในความดี ในระดับที่ได้มานั้นหรือเปล่า จนทำให้เรานั้น หยุดอยู่แค่นั้น ไม่สามารถ ที่จะมีความดีเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากวันนี้ลูกพิจารณาดูแล้ว ลูกยังติดอยู่ ในข้อใดข้อหนึ่ง ติดอยู่ในระดับใด ให้จงรู้ตัวรู้ตน ให้ลูกนั้น จง รู้สึกตัวขึ้นมา เสียทีเถิดว่า บัดนี้ ลูกกำลังหลงอยู่ กับอะไร ติดอยู่ กับอะไร แล้วทีนี้ ให้เรามารู้ว่าการที่เรานั้น หลงอยู่ กับสิ่งนั้นๆ ทั้งหมดนั้นทำให้เรา ต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราลุ่มหลง อยู่กับ สิ่งที่มีและที่เป็น เช่น หลง ในลาภยศสรรเสริญ หลงอยู่ในเข้าของทรัพย์สินต่างๆ หากว่าเราหลงอยู่ในลาภยศสรรเสริญ ถ้าเราได้ยศนั้นมา เรา ก็จะติดอยู่กับมัน หากว่ามัน ดับไป หรือสูญไปจากเรา เราก็จะเสียใจกับมันมาก และ ทำให้เรานั้น หยุดอยู่แค่ ตรงที่ยศที่เรามีอยู่ หรือจมอยู่กับมัน โดยการที่เรานั้น ยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ก็จะทำให้เรานั้น ต้องเป็นทุกข์ และอย่างสมมติว่า ถ้า มีใครคนหนึ่งเข้ามาชมเรา เราก็จะหลงอยู่ในคำชมของเขา หากว่าเราหลงอยู่ในคำชมของเขา เมื่อมีคนมาว่าเรา เราก็ต้องเสียใจ เสียใจในคำว่านั้นอีก หากวันนี้เขาเคยชม เราก็ดีใจ แต่ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่ชมละลูกเอ๋ย เรา ก็จะเสียใจเป็นทุกข์อีก นี่ คือเหตุของการ ที่เรานั้นจะสูญเสีย ในการลุ่มหลง ในสิ่ง ที่มีที่เป็น ในลาภยศ สรรเสริญ เข้าของต่างๆ หากว่าวันนี้เราได้มาในสิ่งของสิ่งหนึ่ง เราก็ดีใจกับมัน แต่หากว่าพรุ่งนี้ เราต้องสูญเสียมันไป เราก็จะต้องเสียใจเป็นทุกข์มากเพราะมัน นี่ก็เป็นเหตุของการ ที่เรานั้นลุ่มหลง หากว่าเราไม่หลงอยู่ในคำ สรรเสริญลาภยศสรรเสริญเข้าของต่างๆมีมาก็สักว่ามี มีไปก็รู้ว่ามันต้องไป เรา ก็จะไม่เป็นสุขเป็นทุกข์กับมัน แล้ว การหลงนี้ ก็มีแต่ทำให้ลูกนั้น ต้องเป็นทุกข์ แล้วลูกจะหลงอยู่กับมันไป เพื่ออะไร การหลงนี้เป็นเหตุ ทำให้ลูกนั้นต้องเศร้าหมองมัวหมอง ต้องตรอมใจ แล้วก็ทำให้ลูกนั้น ต้องเจ็บปวด แล้วลูกยังจะหลงอยู่กับมัน ไปเพื่ออะไร ลูกทั้งหลายเอ๋ย และการที่ลูกนั้น หลงอยู่กับบุคคลที่รัก ที่พอใจ หลงอยู่กับเพื่อนฝูงก็ดี ใครคนใดคนหนึ่ง ที่เข้ามาในชีวิตของลูก และวันนี้มาทำดีกับลูก นั้น หากว่าลูกยังดีใจ ยึดติดหลงอยู่ในสิ่งนั้น แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง เขาเปลี่ยนไป ลูกก็จะเสียใจ และก็เป็นทุกข์มากอีกเช่นเดียวกัน นี่ ก็คือการสูญเสีย ของการหลง แล้วถ้าหากว่าวันนี้ลูก หลง อยู่ในสิ่งที่มี ที่เป็นอยู่ เรียกว่าหลงดี ถ้าเกิดว่าเราหลง อยู่ใน คำสอน ของครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง จนไม่ยอมลืมหูลืมตา ไม่ยอมพิจารณา สิ่งที่เข้ามาใหม่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ก็ช่างมัน ฉันไม่สนใจ หากว่าลูกลุ่มหลงอย่างนั้น ก็เป็นการปิดโอกาส ไม่ให้ลูกนั้น ขยับคืบหน้าเข้าถึงความดี ที่แท้จริง หรือเปรียบเสมือนเด็กนักเรียน ที่เรียนอยู่แค่ชั้นประถม พอจะเลื่อนขึ้นชั้นมัธยม ก็ไม่ยอมเลื่อนขึ้น เพราะว่าติดอยู่ในชั้นประถม ก็จะทำให้ลูกนั้นเสียโอกาส เสียเวลา อยู่กับในสิ่งที่ลูกนั้นเป็นอยู่ มีอยู่ หากว่าวันนี้ลูก นั่งสมาธิ ก็พอสงบอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุด ของความสงบ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาแนะนำหรือสอนลูก ลูกก็ติดอยู่ในสิ่งที่ลูกนั้นเป็นอยู่ มีอยู่ และหลงยึดคิดว่ามันดีอยู่นั้น ก็จะทำให้ลูกพลาดโอกาส พลาดสิ่งทั้งหลาย ที่ควรจะได้ที่ดีกว่าเดิมไป การที่เรานั้น ลุ่มหลง อยู่ในสิ่งต่างๆทำให้เรานั้นต้องเป็นทุกข์เศร้าหมอง บางคน ทุกข์ถึงขนาดว่ายอมสร้างกรรม เพื่อแลกกับความสุข หรือแลกกับสิ่งที่เรานั้น จะได้มา ความสุขเล็กๆน้อยๆก็ดี หรือ ทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะละเมิดศีลเบียดเบียนต่อผู้อื่น ก็ขอให้ได้มันกลับคืนมา ในลาภยศสรรเสริญเข้าของทรัพย์สินต่างๆทั้งหลาย เป็นเช่นนั้นแหละลูก การลุ่มหลงนี้ทำให้ลูกสูญเสียอะไรหลายๆอย่าง ที่สำคัญที่สุดก็คือเสียเวลา อย่างสมมติว่า แทนที่เรา จะเดินไปตามกาลเวลาแล้ว แต่ว่าเรา มัวแต่ลุ่มหลงอยู่กับสิ่งต่างๆนั้น จนทำให้เสียเวลา เสียเวลา พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็แก่แล้ว บางคน รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ตายแล้ว เมื่อตายแล้วเกิดมาใหม่ ก็ลืมไปอีกแล้ว ว่าติดอะไรอยู่ ปรารถนาที่จะทำอะไรต่ออยู่ ต้องมาเริ่มใหม่ นับหนึ่งใหม่ บางคน หากว่าหลงจนยอมสร้างกรรม เมื่อครั้งตายไป ก็ยังต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้าง เปรตอสุรกาย บางครั้งก็ต้องวนกลับมา เป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าจะมีโอกาส มีเวลากลับมาเป็นมนุษย์อีก ต้องสูญเสียอะไรไป เยอะแยะมากมาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย จง พิจารณา ดูตัวดูตนให้ดีว่า บัดนี้เรานั้น ยังหลงอยู่กับอะไรอยู่หรือเปล่า ตัวตนของเรา มีอะไรบ้าง ที่จะแก้ไข ปรับเปลี่ยน ในช่วงสุดท้ายนี้ ก็จะขอแนะนำสำหรับ บุคคล ที่มักจะหลง อยู่ในสิ่งที่มี ที่คิดว่าดีแล้ว มีทิฏฐิอัตตาตัวตน ไม่ยอมรับฟัง เชื่อ หรือเปิดโอกาส ในสิ่งใหม่ๆเข้ามา ถึงแม้ว่ามีสิ่งใหม่เข้ามาแล้ว ก็ยัง ที่จะ เอาสิ่ง ที่เก่านั้น มาตัดรอน และไม่ยอมพิจารณา ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้นจะเปิดโอกาส ให้ตนเองได้อย่างแท้จริง ให้จงทำอย่างนี้เถิด หากสมมุติว่า มีใคร มาสอนสั่งเรื่องอะไรกับลูก หรือบอกเรื่องอะไรกับลูก ให้ลูกนั้น จง เอาความรู้สิ่งที่มีทั้งหมดนั้น วางไว้เสียก่อน แล้วก็ถือกระดาษขึ้นมาแผ่นใหม่ ให้เป็นกระดาษขาวเลย และ สิ่งที่มีอยู่นั้น อย่าเพิ่งเอามาปนเปื้อนด้วย หากเขาบอกว่าเธอลองวาดไปตามนี้ดูสิ เราก็ทำตามนั้น เขาบอกว่าให้เธอเขียนอย่างนี้ทำอย่างนั้น เราก็ลองทำไปก่อน อย่าเพิ่งเอาสิ่งที่เรามีอยู่รู้อยู่นั้น มาปนกัน เพราะกระดาษแผ่นหนึ่ง หากว่ามันมีรอยขีดเขียนอยู่แล้ว ยิ่งเราขีดทับเข้าไป มันก็จะยิ่งดูสับสนและวุ่นวาย แต่การที่เรานั้น วางเอาสิ่งที่เขียนนั้นเอาไว้ หยิบกระดาษขึ้นมาในแผ่นใหม่ แล้วเราค่อยเขียน ค่อยดู เมื่อเขียนตามดูตามแล้ว ค่อยนำมาพิจารณา บางที หากว่าสิ่งที่ได้มาใหม่นั้น ดีกว่า สิ่งที่เรานั้นมีอยู่แล้ว เราก็เอามาต่อเติมกัน ประยุกต์ใช้ บางที สิ่งที่เรานั้นมีอยู่ อาจเป็นสิ่งที่ผิด หรือไม่ถูกต้องพอ เราก็เอาในสิ่งใหม่ที่ได้รับมานั้น มาใช้ เพราะความจริงก็คือความจริง ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด หากว่าเราเอาทิฏฐิเอาอัตตาตัวตน เอาสิ่งที่มีอยู่นั้นไปยึดและปิดกั้นเอาไว้ ก็จะบังความดีของเรา และทำให้เรานั้น ไม่เข้าถึงความดี ลูกทั้งหลายเอ๋ย ก็เปรียบเสมือนการที่เรานั้น หากได้รับการชี้นำชี้ทางจากใครสักคนหนึ่ง สิ่งที่เรารู้อยู่นั้นให้วางไว้ และให้พิจารณาในสิ่งใหม่ ไตร่ตรองให้ดี แล้วค่อยเอามา ต่อกัน พิจารณาด้วยปัญญาดูว่า อันไหนผิดอันไหนถูก และค่อยๆพิจารณาไปว่า อันไหน ที่มีเหตุมีผลที่ควรจะนำมา เพื่อใช้ที่จะนำทางเรา ให้หลุดพ้นจากความทุกข์และนำทาง คนรอบข้างของเราให้พ้นจากความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลาย วันนี้ก็ขอฝากธรรมะ การลุ่มหลงในสิ่งที่มีที่เป็นก็ดี ในลาภยศสรรเสริญเข้าของต่างๆทั้งหลายนั้น ว่าหากว่าเรานั้น ลุ่มหลงไปแล้วจะต้องเจอกับอะไร สูญเสียอะไรไปบ้าง จงอย่าปิดโอกาสของตนเอง เพราะการ ปฏิบัตินั้น ย่อมที่จะเข้าถึงและรู้ความดีต่างๆทั้งหลายนั้น ด้วยตัวของตนเอง การศึกษาและมีความรู้สิ่งที่ดีนั้นไม่มีที่สิ้นสุด จงปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้เรานั้นได้เข้าถึงความดี มากยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าเรานั้นจะมีสติ มีปัญญา มีกำลังจิต มากพอที่จะนำพา ให้จิตของเรานั้นหลุดพ้นจากการเวียนวนเถิด
สาธุ